สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ สามสิบ เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตาม รับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่ยาเทวดาค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ครูจันทรเรามาบอกสามตัวเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องคะแล้วก็ยังมีตัวเลขที่อ่าเขาเจ้าเอารถมาเจิมนะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะเพิ่นกะมีโชคกับปู่งวดที่ผ่านมานะคะเพิ่นก็เลยไปออกรถคันนี้ซื้อเงินสดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าซื้อเงินสดนะคะ เอาเรื่องเล่าวทั้งเบิดแล้วก็ตัวเลขที่ปู่นำมาฝากมื้อนี้นะคะ ตัวเลขสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวย แล้วเราเลยมาลัดตลัดแป๊กก็ต้องเตียเด้อ
ค่ะปู่
แล้วแนวทาง
ถามแนวทางค่ะมื้อนี้สามสิบแล้วนะแม่ค่ะปู่ก็เลยมาถามจะนี่ค่ะว่าปู่มีอันใดบ่น้อมื้อนี้ค่ะปู่
เอ้ย มีความฝันนำแล้ว
โอ้ค่ะปู่
นี่บอก ผมไม่รู้เลย
มาถามแนวทางไหมค่ะปู่
แนวทาง ไปเจิมรถละเจิมรถเพราะแล้วน้องแมวเฮ็ดพร้อมเลย
โอ้ค่ะ
โอ้โห เจิมรถถ่ายรูปไว้อยู่เด้เดี๋ยวส่งไปให้อยู่
ได้ค่ะปู่
อืม มันหมอเขาหมอเขามาหนึ่งเขาให้มาเด้
เอ้า มื้อนี้เป็นหนึ่งบ่คะปู่ทุกเที่ยสิเป็นข้าวเจ้าบ่แม่นบ่คะปู่
ผู้เสียเป็นเขาเจ้าตอนนี้ อันพอดีว่าเจ้าเอาบุญเฮ็ดบุญก็เลย ไปต่อคนไปต่อคนไปได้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 
ค่ะ ก็เลยได้ข้าวเหนียวติค่ะปู่
ได้ได้ เพิ่นเอาข้าวเหนียวมาให้
ค่ะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ แจกเขาก็เจ้านะ
ค่ะปู่
คนตาย คนตายว่า
โอ้ค่ะปู่
ครับ นี่ละก็มี ก็มีอันนี้ละมีเอ่อ เอ่อน้ำตาเทียนละน้ำมนต์ละ
ค่ะ
เขียนเอาเถอะเขียนเอาแล้วสิส่งไปให้เยอะ
ค่ะปู่
โยมก็เจ้าที่เห็นเนี่ยแต่ว่ามัน เห็นว่านี่เป็นขันเลี้ยงพวกนะ
โอ้ขันเลี้ยงเทียนกะเลี้ยงติค่ะปู่
เออ
อันบ่คืออันโตห้าแปดเจ็ดนี่อู้ชัดนะคะปู่อันนั้นน่ะชัดชัด
ก็มี ห้าแปดหนึ่งนะ
อืม
มันก็เจ็ดตัวเดียวกันละ
เอา
วันนี้
ค่ะ
ตัวเพิ่มกับศูนย์เจ็ดละ
เอ่อหาหาไปหนึ่งแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะปู่
เออ
ค่ะ
ห้าแปดหนึ่งกับศูนย์เจ็ดนี่ละ
ค่ะ
ไปเจิมรถเจิมรถให้เขาเจ้า
ค่ะ
ห้าแปดหนึ่งกับอ่ากับศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ตัวเลขรถเพิ่นเพิ่นเจอเพิ่นถือเรียกว่ากันเนี่ย
โอ้ถึงรถบางหันได้ออกรถเลยบ่ค่ะปู่
เออสองแสนสองแสน ตัว
ค่ะ
เมื่อสอง
ค่ะ ซื้อเงินสดเลยตัวติค่ะปู่
เออเงินสดเลย
ป้าดอันถึงงวดเดียวนี้ได้ซื้อรถเงินสดเลยติค่ะปู่
คุณเนี่ย
ป้าดติโถ
คุณก็จะเอาอีกแล้วว่า เรียกนับ
ค่ะ
ว่าเพิ่นก็โทรมาเอาน้ำเงินหลาโทรตัวได้หลวงปู่ ว่าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งว่าซั่น
ค่ะ ป้าด ถึงงวดเดียวได้ออกฮอดรถ
เออ
ป้าดติโถค่ะปู่
ว่าปู่ก็ ลอตเตอรี่ปู่ก็อยู่นี่เด้นี่ เดี๋ยวผมเดี๋ยวถ่ายรูปให้เบิ่ง
ค่ะ
ลอตเตอรี่อันแล้วมันเสียแล้ว เนี่ยมันเสีย อยู่ไป
ทะเบียนรถเพิ่นอีหยังนะคะปู่
เจ็ดสองเจ็ดแปด
เจ็ดสองเจ็ดแปดค่ะ
อืมเจ็ดเมื่อไรออกจากมันเดือนดอก
ค่ะ
บอกเพิ่น
ค่ะ
เห็นน้ำเลยออกจากมันเดือนดอกบอกเพิ่นว่า
จ้าปู่ อันบัดนี้ปู่มีความฝันบ่คะปู่
ฝันเมื่อคืนกับฝันเนอะ
ค่ะ
ฝันว่าครูจันทรละครูจันทรเรามาหา
ค่ะ
เรา มาขึ้นมาสตาลาแล้วมายืนเบิ่งศาลา บาดนี้มายืนเราบ่บ่เห็น โอ้แต่มันนอนนอนก็นอนง่ายๆเนาะ
ค่ะ
นอนน้ำเดินเนี่ยเดินเดินศาลาก็
ค่ะ
น้ำต้นไม้ไหม
ค่ะ
ผู้นอนอยู่ต้นไม้มันมีมีต้นไม้อยู่ศาลามันจะมีก็อยู่ที่อ้อมศาลาเทปูน
ค่ะ
ให้ไป อ่าปูสาแล้วก็นอนอยู่กับหันละ เออ
<laughs>
นอนหมาก็นอนน้ำหันในวัดหมาก็เลย
ค่ะ บ่ได้กางมุ้งกางหยังเออบ่ปู่กางมุ้งบ่ได้เนาะโอ้ขอโทษค่ะปู่
พอได้กลางมุ้งแล้วมันจะ อยากยุ่งเหรอจุดไป หลับเลย
ค่ะ ค่ะ
พัดลมไว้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 นี่ละพัดลมไว้
ค่ะ
ก็เลยเจ้ามายืนเมืองเราโอ้แต่เป็นง่ายเนาะพระปฏิบัติธรรมหรือว่าพระปฏิบัติพระ
ค่ะ
ผู้ภาวนาพุทโธพุทโธบิณฑบาตก็ว่าว่าบ้านก็พุทโธพุทโธได้ว่าบัดบัดทีนี้ก็ลืมก็เอาอีกเริ่มไม่อีก
ค่ะ
ช่วงช่วงที่ลืมคือไข่ป้อนไม่ออกแล้ว
ค่ะปู่
ออกแต่บาทแล้วที่ลืมกันละมันก็ย่างไปก็เอาไม่พุทโธพุทโธพุทโธขาพุทขา
อืม ค่ะปู่
เออภาวนาที่พูดเดินทุดงโอ้ยจริงๆยังตัวไปทั้งผู้เขาเขาได้ผู้เดียวขึ้นทำขึ้นเหี่ยวไปหมู่บ้านนั่นหมู่บ้านนี่ไปบิณฑบาตเดินข้างเดินแน่เนี่ยแต่สมัยช่วงปู่มหานิกายเดินน้ำผู้บาอาจารย์เดินครับไป
ค่ะ
ตรงนี้มันบ่เป็นแต่เดินเดินก็เดินเอากระแสละถ่ายรูปถ่ายหยังก็พอได้ดังพอได้ลง YouTube ไปหั่นล่ะ
ค่ะ
มันปฏิบัติธรรมแท้ปฏิบัติธรรมนี่เพิ่นบ่บ่บ่เห็นเลยเด้พุ่นเขาได้เดินเขาทำเขาเห็นแบบภาวนาอยู่น้ำพูนน้ำถ้ำน้ำเห็นไปลบ
อืม
เขาในป่าในดงบ่เดินหนทางเด้แต่สมัยปู่
ค่ะ
บ่ได้เดินหนทางเด้บ่เดินนำทางลาดยางเดินทางลาดยางมันมีแต่รถเดี๋ยวน้องก็อยากไล่ตึงอยากไล่บ่สงบตึงอยากมันจังได๋ล่ะมันบ่คือ
เดี๋ยวนี้มีแต่เดินทางลาดยางนะคะปู่ส่วนมาก
เออนั่นล่ะมันมันมันคันว่าเฮาบ่เดินอีหลีเด้ที่เฮาเข้าป่าเข้าดงไปเลยลัดโคกลัดป่าไปเลยเด้
ค่ะ
ไปเลยไปนำบ่บ่ไปนำถนนเด้
ค่ะ
ไปในป่าในพุ่นล่ะนำมันบ่มีหัวแต่สมัยปูนบ่มีหัวแม่เดี๋ยวนี้มันมีแต่หัวลอดหันลอดนี่ก็บ่ไหวดอก
ค่ะ
ป่าก็เป็นป่าหัวป่าหัวน้ำมักจับ
อืม
บ่คือแต่สมัยปู่เดินสมัยปู่เดินบ่ได้คนบ่ได้เห็นดอก
ค่ะ
ก็เห็นเห็นอยู่เห็นยามบิณฑบาตแล้วว่าก็อยากว่าจังหันว่าหยังเลขก็คิ้วคือหยังนี่บอกตัวใดตัวนั้นสามตัวบอกปู่นี่บอกสามตัวออกสามตัวมันได้ฝันส่วนมากฝันแม้ว่าบ่ได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฝันนั่งภาวนาไปภาวนาไปนี่กำหนดจิตปุ๊บมันขึ้นมาโลดแล้วเป็นตัวโลดแล้วตะกี้มันมันติบ่มีโทรศัพท์นี่ตะกี้
ค่ะ ค่ะ
แต่สมัยปู่บ่มีโทรศัพท์ที่นี่ก็เฮ็ดนะเฮ็ดคือการเฮ็ดคือมื้อน่ะเป็นจงกรมภาวนาก็เป็นอาหารหมาภาวนาไปนำเหมือนกันนะ
ค่ะ
โอ้ยครับคือโลกโซนี่ล่ะ
ค่ะ
เลยคนเลยว่ายืนเบิ่งยืนเบิ่งว่าโอ้ยนักปฏิบัติธรรมบ่ได้โหลหลาหยังเลยนอนตากกระสาดขาดหมอนก็บ่มีหมอนเด้เส้ผ้าเส้ผ้าผ้าสบงหมุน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 แล้วก็มัดแล้วก็นอนเลย
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้บ่ได้นอนแต่บ่ได้ส่วนมากเพิ่นก็บ่ให้นั่งโซฟาพุ่นแล้วคันเอาพระเอาวินัยอีหลีเพิ่นให้นั่งโซฟาบ่ให้หมุนหมอนพุ่นน่ะ
ค่ะ
หมุนได้นู่นอิหยังเหมือนพวกสำลีพวกตามวินัยตามปฏิบัติธรรมผู้ก็เฮ็ดจังซี่น่ะบ่ได้เอายากเด้
ค่ะ
ยอมสมัยใหม่ก็มีโทรศัพท์แหน่จังซี่ล่ะ <laughs> ว่าพี่
ค่ะ
เออก็บ่ได้โทรหากันก็เลยมายืนเบิ่งยืนเบิ่งแล้วโอ้คักว่าเฮ็ดปฏิบัติธรรมนี่
ค่ะ
นอนก็นอนง่ายๆเลยเราบ่จมให้บัดนี้เราว่าเราเลยว่าเอาเอาเลขมาให้
ค่ะ
เลขนี่โอ้ยเลยถามว่าเจ้าว่ายืนเบิ่งข่อยเจ้าให้สู้ข่อยบ่ไว้กูจะท้อนเนี่ยดอกเออเลขอีหยังหยังว่าซั่นเจ้าก็กำหนดเอาให้มันเป๊ะๆโลดสามตัวว่าซั่น
ค่ะ
เก้าหนึ่งห้าว่าซั่น
เก้าหนึ่งห้าติค่ะปู่
เออเจ้าว่า
ค่ะ
เก้าหนึ่งห้าว่าเลขมีที่มาก็ดังขนาดนี้อยู่นี่อันกันเจ้าเสี่ยวเนี่ย
ค่ะ
เก้าสี่หนึ่ง
ค่ะ โอ้ มันก็ใกล้ๆกันเนาะค่ะปู่
เออใกล้ๆเป็นเจ้าของกู
ค่ะ
พูดต้น
ค่ะ
ก็บอกว่าอยากย้างเจ้ากำหนดเอาตัวเก้าหนึ่งห้าว่าซั่นระวางสิ
ค่ะ
บ่ให้หลายตัวได้ก็มีเนี่ยเนาะให้ก็
ค่ะ
เวลาฟันก็ฟันที่ละฟัน
ค่ะปู่
เออตัวเรียกกันผู้ไปเกี่ยวรถเพิ่นก็เรื่องนี้มันก็ฝากไว้ให้สวดเด้สวดที่ฝากมาใจยามมาสวดจันให้เพิ่นเจิมให้เพิ่นนี่
ค่ะ
เพิ่นถามว่าอันเก่าอยู่ไสล่ะหลวงปู่จักอยู่ไสว่าสินำหาเพิ่นอยู่หลงหน้าหลงหลังเขาแล้วเนาะ
<laughs>
เลขก็สรุปเลขก็คือเลขกมลก็ห้าแปดหนึ่ง
ค่ะ
กับศูนย์เจ็ด
ค่ะ
เลขรถเพิ่นก็เจ็ดสองเจ็ดแปด
ค่ะ
โตโยต้าวีออสรุ่นใหม่
ค่ะ
อันนี้ก็มาความฝันกูจะต้อนก็เก้าหนึ่งหานละ
ค่ะปู่
นางสี่ตัวว่าก็อยู่เป็นอยู่ในในน้ำมนต์คือใดวะเอออยู่ในน้ำมนต์เด็กนี่เนาะเก้าหนึ่งระวังสิละเราก็ว่าตัวนี้ละว่าสามตัวเดียวยากยังสามตัว
ค่ะ ค่ะ
เก้าหนึ่งห้าระวังความฝัน
ค่ะ
ก็บอกเป็นตัวเลยเนี่ย
โอ้จ้ะปู่
เออแอฟซีพิจารณาเอาละ ว่าก็มีความสุขความเจริญ อยู่เย็นเป็นสุขแล้ว เอฟ ซี ก็เลย
ค่ะ
บ่มีโรคมีภัยสุขสุขมันวันที่หนึ่งมิถุนายน
ค่ะ
มีเงินมีทอง หลั่งไหลเข้ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไป แอดมินเบิ่งแล้วรวยchannel เลยเด้อนี่มา
<laughs> โอ้ขอบคุณปู่ค่ะ
แอดมินก็เดินทางปลอดภัยมีความสุขความเจริญเนี่ย กดกดไลค์กดแชร์ให้เดินทางปลอดภัยเฮ็ดหยังก็ให้รุ่งเรืองครับ
ค่ะ จ้าปู่ขอบคุณปู่หลายๆค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
พอ
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่ยาเทวดานะคะ อ่าในคลิปนี้นะคะ เขาเจ้าเอารถมาเจิมพี่น้องคะ เพิ่นถืองวดที่ผ่านมาวังหนึ่งหันนะคะถือกับปู่ยาเทวดาเนี่ย เพิ่นได้ ออกรถมือสองคันละสองแสนกว่าบาทพี่น้องคะเพิ่นก็เลยเอารถมาให้ปู่แล้วเจิมให้ทะเบียนรถค่ะเจ็ดสองเจ็ดแปดนะคะพี่น้องคะแล้วก็เลขคันน้ำมนต์ที่ที่ปู่เราเฮ็ดตอนเจิมรถนะคะได้แปด ได้ห้าแปดหนึ่งแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องคะห้าแปดหนึ่งกับศูนย์เจ็ดบัดนี้ครูจันทรเราก็มาบอกนะคะพี่น้องคะสามตัวเม็ดเดียวคือเก้าหนึ่งห้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางคลิปนี้ค่ะแนวทางตัวเลขจากปู่ยาเทวดานะคะเป็นความความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องคะจังใดก็ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะสำหรับแนวทางในคลิปนี้ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะจังใดก็ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลมื้อนี้ค่ะขอบบุญขอบคุณแนวทางตัวเลขจากปู่ยาเทวดานะคะเอาพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะตัวเลขของปู่ยาเทวดานะคะที่ได้นำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนในช่วงบ่ายของมื้อวันที่สามสิบเดือนพฤษภาคมค่ะตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลกับมีเพียงซ้ำนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ